หก สารสำคัญใน zankara สตาร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณภาพ zankara สตาร์ เป็นของบริษัทพลังศรัทธามหาลาภจำกัด สมุนไพรสกัดเข้มข้นกว่า สิบ ชนิดทั่วโลก นี่คือด้านหลังกล่อง zankara สตาร์ บอกถึงสารอาหารต่างๆที่มี แต่ในที่นี้จะกล่าวถึงเพียง หก ตัว สาร หก ตัวนั้นก็คือ สารสกัดจากตังกุย โปรตีนจากถั่วเหลือง สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากโสม คอลลาเจนเปปไทด์จากปลา แอลกลูตาไทโอน ตอนนี้ก็มาดูกันทีละตัว สารสำคัญแต่ละตัว สารสกัดจากตังกุย ช่วยแก้อาการท่านหญิง ช่วยขับประจำเดือนป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ช่วยการสร้างเลือดบำรุงเลือดและฟอกเลือด โปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงที่บกพร่องให้เกิดความสมบูรณ์ ช่วยลดอาการที่เกิดขึ้นจากวัยทองนอนไม่หลับ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งรังไข่ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ชะลอความแก่ ช่วยขับล้างสารพิษในร่างกาย สารสกัดจากโสม ช่วยลดการปวดประจำเดือน ช่วยบำรุงผิว ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งรังไข่ คอลลาเจนเปปไทด์จากปลา ช่วยเสริมสร้างเม็ดสีผิวให้โทนผิวสวยใสกระจ่าง ช่วยให้ความอ่อนเยาว์มีน้ำมีนวล ช่วยให้แผลเป็นหายเร็วขึ้น ช่วยลดอาการอักเสบ ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย แอลกลูตาไทโอน ช่วยยับยั้งเนื้องอกในมดลูกรังไข่ ช่วยขับล้างกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย สารสำคัญที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดจึงช่วยซ่อมแซมเสริมสร้างระบบเลือด หมดปัญหาระบบภายในท่านหญิง สุดยอดไหมครับ zankara สตาร์ ขอเสียงปรบมือให้กับ zankara สตาร์ด้วยครับ หญิงแกร่งและเก่งกำลังเล็ง zankara สตาร์ ฟื้นฟูทุกระบบของสุภาพสตรี ระบบฮอร์โมน ระบบหลอดเลือด ระบบมดลูกและรังไข่ ทำให้น้องสาวของคุณกลายเป็นคนน่ารัก อนุญาตให้ zankara สตาร์ อยู่คู่ความสำเร็จของคุณ กินก่อนรู้ก่อน บอกต่อก่อนรวยก่อน สินค้าดี มีอย.ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน สั่งซื้อด่วนก่อนที่เพื่อนของคุณจะสั่งซื้อ ทักไลน์ ไอ ดี มาเลยครับ อยากรู้ว่าผู้ชายจะทาน zankara สตาร์ได้ไหมฮะ โปรดติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ